ก็นักกีฬาก็ไปรออยู่แล้วนะครับพยัคฆ์หนึ่งคนวูแมน ผ่านมา เคยคิดว่าฟ้าดินใจดำ
แท้ที่คือฟ้าแนะนำ ให้อ้ายช้ำรอคนใช่กว่า ที่เที่ยวอกหัก เพราะอ้ายใจร้อนรักตอนเวลา มารู้สึก เริ่มเข้าใจ
ระหว่างรอการแข่งขันก็
เมื่อถูกสายตา
หาความรู้นะครับความรู้นะครับคือ การแข่งขันกีฬาแคนูสลาลมเนี่ยมีความเป็นมานะครับอย่างไรนะฮะ ถ้าปล่อยตัวแล้วก็บอกผมด้วยนะครับผมจะได้ให้นักพากย์อาชีพทำงานต่อนะครับ
ปล่อยแล้วครับ
ปล่อยแล้วทำงานเลย
ปล่อยแล้วครับตอนนี้ แต่ว่าจะไป
ยังไง
ไม่
ดูสิ เอ้ย
นี่แกใส่เสื้อชูชีพหรือแกใส่อเมริกันฟุตบอล
เอา ยังไงจ๊ะ น้องกันวายุนใช่ไหมคนเนี้ย
ร้องไห้แล้วครับส่งพายให้ก็ไม่ยอมไป
ยัง ไงจ๊ะ
ส่งพายให้นักเรียนเตรียมทหารก็ไม่ยอมรับพาย
มันเป็นไงครับคุณน้อง
เตรียมถ้าปล่อยไหลไปกว่านี้ครับร้องไห้แน่ๆสายฝน
มันแน่นใช่ไหม
ผมว่าเปลี่ยนชื่อดีกว่าดูแล้วไม่น่าจะชื่อสายฝนเลย
มันยังไงจ๊ะ ชื่ออะไรดี
ลูกเห็บ
มันอะไรจ๊ะ มันติดหรือไม่
เลยไปเปลี่ยนเป็นลูกเห็บเถอะ
เอาใหม่ไหมDNF เลยเห็นไหมล่ะ
ไปไม่ถึงซะแล้วครับ
ไปไม่ถึง
ก็69ราชนาวี1ก็สุธิดาเหมือนกระโทกฮะจะปล่อยเป็นลาย ต่อไป
อ่ะ
เตรียมตัวขึ้นเขียง
อันนี้มาจากโรงเรียนเดียวกันใช่ไหม
ครับ
อ๋ออ่ะ เจ้าที่ช่วยชีวิตพร้อมเลยนะ